สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพขนาดนี้ผมสมภาคชูโชติมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนอยู่ที่บ้านเลขที่แปดสิบห้าหมู่ที่สิบสองบ้านสแกครับ
บ้านมะพริก
บ้านมะพริกสิครับ
<laughs> ใช่ตำบลสแกใช่แล้วครับอ่า
บ้านมะพริกใช่ไหมครับ บ้านมะพริกตำบลสแก
เออตำบลสแก อ่า
อำเภอสตึก
อ่า
จังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยไม่ได้อยู่กับใครข้างหลังเป็นกำลังใจช่วยลุ้นเรื่องบ้านไหนนะครับ
อ่า <laughs>
นั่นคุณแม่กองมาลี
นี่คุณแม่สาคุณแม่พันธุ์คุณแม่พันธุ์คุณแม่พันธุ์นั่นก็คือญาติญาติกัน ส่วนวันนี้ผมมาหาเกษตรกร ผู้ปลูกข้าว
พันธุ์ ข้าวอะไรนะครับ
หอมมะลิ
พันธุ์ข้าวมะลิหอมนะครับ
<laughs>
ข้าวหอมมะลิสิ
เออ
ถึงจะถูกต้อง
เออ
ข้าวหอมมะลิแล้วอยู่ที่นี่กับคุณพี่วิศักดิ์นะครับ ต่อไปนี้เกษตรกรทั้งหลายมีแต่มรดกความรวยไปสู่พี่น้องเกษตรกรเพราะเวลาทำนาทำไร่ทุกคนก็จะบ่นเรื่องอะไรครับต้นทุนการผลิต
ถูกต้องครับ
ที่สูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น
สูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น
แล้วที่สำคัญข้าวราคาก็ตกลงตกลง
ลงตกลงตกลงอืม
เมื่อปีก่อนปีกลาย
ครับ
ขายได้กิโลละแปดถึงสิบสองบาท
ใช่
ปีนี้กิโลละเท่าไหร่ครับ
หกบาท
หกบาทครับพระคุณเอ้ยชีวิตทำไมมันลำเค็ญอย่างนี้
อ่า อ่า โห
ลงทุนสูงแต่กำไรน้อยเสร็จแล้วไม่พอหนี้สินก็พลุงพลัง
อ่า โอ้โห
แล้วมันจะพอทำการเกษตร
ครับ ไม่พอ
เอาเดี๋ยวถามพี่วิศักดิ์ก่อนมีที่ที่นาทั้งหมดกี่ไร่ครับ
สี่สิบไร่ครับ
สี่สิบไร่
ครับ
ท่านที่เคารพครับมีนาทั้งหมดสี่สิบไร่ ปัญหาของการปลูกข้าวที่อำเภอสตึกแห่งนี้
ครับ
โดยเฉพาะที่บ้านเรานี้บ้านมะพริก
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
ปัญหาด้านการเกษตรที่เกี่ยวกับข้าวเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องอะไรบ้างครับเช่น
ปัญหากับข้าวนี่คือปีนี้ปีนี้นี่เป็นเพื่อไฟเพี้ยไฟหมดเป็นเพี้ยไฟเออ
ฮะ เพี้ยไฟหมดเลย โอ้โห
เพี้ยไฟแดงกันทุกทุ่งไปเลย
เพี้ยไฟแดงกันทุกที่ทุกแห่งทุกหนเลยว่างั้นเถอะนะครับ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็หลังจากที่เราได้ได้ปลูกข้าวลงไปนี่นะครับ ที่เราปลูกที่นี่
ครับ
แล้วมีคนมาซื้อถึงที่หรือว่าเราต้องไปขายโรงสีเหมือนทั่วไป
เราต้องไปขายโรงสี
โอ้เราก็ยังหนีไม่พ้น
ต้องขนไปหายขายให้เขาให้เขาซื้อให้
โอ้ยัง ยังหนีไม่พ้น
ยังหนีไม่พ้นไอ้เดิมๆเหมือนเดิม
ชาวนากับโรงสี เหมือนกับชาวนากับงูเห่ายังไงอย่างนั้น
ใช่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 อืมใช่
นะ ท่านผู้ชมครับ พี่วิศักดิ์นะครับท่านก็ปลูกข้าว เรียกว่าข้าวหอมมะลินะครับหนึ่งศูนย์ห้า
ครับ
นะครับแล้วก็
สิบห้า
แล้วก็สิบห้านะครับซึ่งเป็นข้าวหอมมะลิที่เป็นการคัดสายพันธุ์ว่าหอมที่สุดนะครับแล้วก็ดีที่สุดแล้วก็ปลูกที่ที่อำเภอสตึกแห่งนี้จะถามพี่วิรัตในสองส่วนส่วนแรกคือ เมื่อยังไม่ได้เริ่มใช้เวอร์แพลนนะครับต้นทุนการผลิตจะเป็นอย่างไรนั้นเรามาดูกันที่ตัวเลขกันเลยดีกว่าครับท่านผู้ชมครับ เริ่มต้นครั้งแรกมันจะมีหนึ่งนะครับก็คือเมล็ดพันธุ์ข้าวเปลือกที่ใช้ใช้สำหรับการหว่าน
ครับ
สองนะครับก็คือเรื่องของปุ๋ยหรือที่เรียกว่าปุ๋ยที่เป็นกระสอบนะครับกระสอบหนึ่งก็มีห้าสิบกิโล
ครับ
นะครับต้นทุนก็กระสอบละประมาณแปดร้อยบาท
ครับ
นะครับ เรื่องที่สาม หลังจากมีข้าวเปลือกมีปุ๋ยมันก็ต้องมีค่าแรงในการที่เรียกว่าใช้รถไถนะครับตรงนี้ผมจะสอบถามพี่วิศักดิ์ว่า
ครับ
พี่วิศักดิ์มีการปลูกทั้งหมดนั้นสี่สิบไร่ ท่านผู้ฟังครับสี่สิบไร่
ครับ
ใช้ข้าวเปลือกนะครับ ในการหว่านต่อหนึ่งไร่นี่กี่กิโลกรัมครับ หกสิบกิโล
หกสิบกิโลกรัมครับ
หกสิบกิโลหกสิบกิโลเนี่ยนะครับคูณสี่สิบก็เป็นต้นทุนนะครับของข้าวเปลือกเนี่ยหกร้อยหกสิบบาท ต่อไร่ สี่สิบไร่หกร้อยหกสิบบาทคูณสี่สิบไร่ใช้ข้าวเปลือกทั้งหมดเป็นเงินทั้งหมด สองหมื่นหกพันสี่ร้อย บาท
ครับ
ข้อที่สองครับ ต่อหนึ่งไร่ใช้ปุ๋ยเคมี ถูกไหมครับ
ครับ
กี่กระสอบครับหนึ่งไร่ ประมาณสามกระสอบ
สาม สามกระสอบ
สามกระสอบกระสอบละ
แปดร้อยครับ
แปดร้อยบาทสามกระสอบนะครับนี่หนึ่งไร่นะสามแปดยี่สิบสี่ สองพันสี่ร้อยบาท สองพันสี่ร้อย บาทคูณสี่สิบไร่เท่ากับ เก้าหมื่นหกพัน บาท ต้นทุนที่สอง
ครับ
ต้นทุนที่สามครับท่านผู้ฟังครับ รถไถเมื่อไถไปไร่ละกี่บาทครับไถเนี่ยเปิดหน้าดินครั้งเดียวเนี่ย
สองร้อยห้าสิบ สองครั้งห้าร้อย
อ๋อ เขาสองครั้งตอนคุยกันครั้งแรกอะสองครั้งแต่อันนี้หมายความว่าไถสองครั้งไถก่อนหว่านอีกสองร้อยห้าสิบ
อืม ครับรวมกันแล้ว
ต้นทุนการไถห้าร้อยบาทต่อไร่
ต่อไร่
สี่สิบนะครับสี่สิบไร่คูณห้าเท่ากับ สองหมื่น บาทสี่สิบไร่นี่คือต้นทุน
อ่า
ของเมื่อสี่สิบไร่ที่พี่ทำข้าวเปลือก
ครับ
รวมกับปุ๋ย รวมกับค่ารถไถ เป็นเงินต้นทุนทั้งหมด หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันสี่ร้อย บาท หมุนครั้งที่หนึ่งครับ
ครับ
นี่คือต้นทุน ของการใช้ครั้งนั้น
ครับ
แล้วหลังจากนั้นครับครบสี่เดือน ขายข้าว
ขายข้าว
ตอนนั้นข้าวเปลือกก็กิโลกรัมละเท่าไหร่ครับที่ขายข้าวไปครั้งนั้น
สิบเอ็ดบาทครับ
สิบเอ็ดบาทขายข้าวได้ทั้งหมดนั่น ที่นี่มันเป็นกี่เขาเรียกอะไรนะครับเป็นอุ้งเป็นอุ้ง
เป็นอุ้ม เป็นอุ้ม
เป็นอุ้มเป็นอุ้ม
เป็นอุ้ม ครับ
ทำไมเขาเรียกแปลกกว่าที่อื่น
เออ
ที่อื่นเขาเรียกอย่างบ้านผมเขาเรียกต่าง
เพราะ
ที่นี่เรียกเป็นอุ้ม
อ่า เป็นอุ้ม พอใช้รถเกี่ยว เกี่ยวอุ้มหนึ่งมาเทอย่างเงี้ย โอ
อ๋ออุ้มหนึ่งมาเทเรียกว่าหนึ่งอุ้ม
้ ครับหนึ่งอุ้ม
หนึ่งอุ้มมีกี่กิโลครับ
หนึ่งอุ้มนี่ประมาณสามสิบกระสอบ
สิบกระสอบที่ก่อน
เอ่อ กระสอบละแปดสิบโลตีเข้าไป
แปดสิบกิโลผมใช้คำนวณอย่างรวดเร็วสองพันสี่ร้อย
ครับ
กิโล
ครับ
นะครับ
ครับ
สองพันสี่ร้อย กิโลนะครับครั้งนั้น ปลูกได้ทั้งหมด เก้าพันหกร้อย กิโล
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
เก้าพันหกร้อย กิโลก็ประมาณเก้าตันกับหกร้อยกิโลขายได้นะครับ หนึ่งแสน ห้าพันหกร้อย บาท หนึ่งแสนห้าพันหกร้อย บาท ต้นทุน หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันสี่ร้อย บาท
อ่า
พูดเสียงดังแต่หัวใจมันเหือดแห้ง มันเหือดแห้ง มันขาดทุนครับพี่น้อง สามหมื่นหกพันแปดร้อย บาท ขาดทุน สามหมื่นหกพันแปดร้อย บาท ท่านที่เคารพครับ หลานบอกเมื่อกี้พูดตรงนี้มันช้ำนมก็ไม่ได้กิน เมียเมียบอกว่าไหนจะซื้อทองให้กลับมาจากขายข้าว นี่ยังจะมาขอทองไปจำนำอีกพอวิศักดิ์นั่นคือครั้งนั้น ปีที่ยังไม่รู้จักเวอร์แพลน ยังไม่เข้าใจว่าเวอร์แพลนสารเพิ่มประสิทธิภาพนั้นมันช่วยลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตอย่างไรนะครับผมไม่อยากหยิบซองให้ท่านดูแต่ก็จำใจครับกลัวว่าท่านไม่รู้ว่าหน้าตาของเขาเป็นอย่างไร
ครับ
เริ่มต้นครับในสี่สิบไร่เหมือนเดิม
ครับ
สี่สิบไร่เหมือนเดิมพอเจอเวอร์แพลนแล้วเนี่ยนะครับเราใช้ข้าวเปลือก จากครั้งแรกหกสิบกิโลครั้งนี้เราใช้ข้าวเปลือกในสี่สิบไร่กี่กิโลครับต่อไร่
สี่สี่สิบกิโลครับ
สี่สิบกิโลต่อไร่
ครับ
เอาทำไมใช้ลดลงมาล่ะครับครั้งที่แล้วใช้หกสิบกิโล
พอผมจะพัดพันข้าวปลูก อ่าพันข้าวปลูกให้มันที่มันเม็ด เต็มแล้วผมก็เออแล้วผมจะลด
เต็ง
น้ำหนักลงมา
เริ่มมีการวิธีการเทคนิคคือการคัดสายพันธุ์
ครับ
นี่จะพูดถึงเทคนิครวมไปเลยนะครับ
ครับ
เทคนิคครั้งแรกคือคัดข้าวเปลือกที่เม็ดเต่ง
ครับ
เม็ดเต็ม
อ่า
ข้าวลีบคัดทิ้ง
อ่า
ก็คือไม่ต้องมานั่งหว่านข้าวลีบไปด้วย
ครับ
จับไปเต็มเป็นข้าวเม็ดเต็มเต็มเม็ดเต็มหน่วย
ครับ
หว่าน
หวาน
แล้วก็ไปใช้หว่านให้เต็มพื้นที่
ครับ
สี่สิบกิโลต่อไร่
ครับ
ก็เท่ากับต้นทุนเท่ากับสิบเอ็ดบาทเท่าเดิม
เท่าเดิม
ราคาต้นทุนข้าวเปลือกสิบเอ็ดบาทเท่าเดิมนะครับ
ครับ
สี่สิบไร่คูณสี่สิบบาทสิบเอ็ดบาทคูณสี่สิบกิโลกรัมนะครับ เท่ากับสี่ร้อยสี่สิบบาทต่อไร่
ครับ
ต้นทุนสี่สิบไร่ก็เท่ากับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย บาท
ครับ
ปุ๋ย
ปุ๋ย
จากครั้งที่แล้วใช้สามกระสอบต่อไร่ กระสอบละแปดร้อยบาท
ครับ
ครั้งนี้เราใช้ปุ๋ยเคมีเหลือเท่ากี่กระสอบครับ
กระสอบละหนึ่งไร่ครับ
คราวที่แล้วสามกระสอบ
ครับ
แปด สาม ยี่สิบสี่ สองพันสี่ ปัจจุบันเหลือแปดร้อยบาทต่อไร่
ครับแต่ผมใช้ปุ๋ยตัวนี้ช่วยนะครับ
ท่านที่เคารพครับ เราขอจ๊ะเอ๋เขาอีกครั้งหนึ่งจ๊ะเอ๋
จะเออ <laughs> นี่แหละครับ
พร้อมนี่ครับเวอร์แพนไคโตซานแบบน้ำ
พร้อมนี่ครับ ครับ ครับแบบน้ำ
แบบน้ำ
ครับ
ไว้เวอร์ไคโตซานเวอร์แพนแบบน้ำนี่ใช่ไหมฮะ
ครับ ครับอ่า
นี่
ครับ
แล้วนี่ชุดนี้เขาเรียกคู่หูมหัศจรรย์
คู่หู
คู่หูมหัศจรรย์
ครับ ครับ
จ๊ะเอ๋เมื่อไหร่แล้วครับเมื่อนั้นได้เรื่อง ใช้นี่ชุดเดียวเลย
ครับ
ทั้งหมดไม่ใช่ว่าใช้ทั้งหมดสี่สิบไร่นะ คือใช้ชุดนี้ชุดเดียว
ครับ
อ้าว คูณแล้วนะครับ ใช้ตัวนั้นไปทั้งหมดจาก เก้าหมื่นหกพัน บาท ปุ๋ยกระสอบนะครับปุ๋ยเคมี เหลือ สามหมื่นสองพัน บาท
ครับ
หลังจากนั้นค่าไถไปเลยครับทุกทีต้องไถสองครั้ง หลังจากใช้ตัวนี้นะครับเราเราลดวิธีการไถยังไงครับ
ครับ ก็ลดลงมาไถครั้งเดียวครับแค่ให้เขาบุกเบิกให้ครั้งเดียว
พอมันไถมาแล้ว
พอไถมาแล้วครั้งพอจ้างรถไถใหญ่เขาครั้งเดียวคราวนี้เราก็เอาไถรถไถเล็กเดินตาม
ครับ อ๋อ
ไถหว่านเอาเอง
ของเราเอง
ของเราเอง
ตอนนั้นอัตราค่าจ้างก็คือ กลายเป็นว่าไม่ใช่ห้าร้อยละ
ครับ
เหลือสองร้อยห้าสิบ
เหลือสองร้อยห้าสิบ
เหลือ หนึ่งหมื่น บาทสี่สิบไร่
ครับ
ตรงนั้นเรามองกันเผินๆแต่ที่เรามองเจาะลึกเรามองเรื่องของสารเพิ่มประสิทธิภาพเวอร์แพลน ที่มาช่วย
ครับ
ลดปุ๋ยลงไปนะครับ
อ่า
ถึงไร่ละสองกระสอบ
ครับ
ทั้งหมดแล้วนะครับแปด แปด แปดสิบกว่ากระสอบไม่ต้องใช้แล้ว
ไม่ต้องใช้แล้ว
ไม่ต้องใช้ โอ้โหนี่มันลดกันเห็นเห็นอย่างนี้ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับไม่ธรรมดาจริงๆหลังจากนั้นต้นทุนของพี่เขานะครับก็คือเหลือ ห้าหมื่นเก้าพัน บาท ห้าหมื่นเก้าพัน บาททั้งหมดขายข้าวสี่สิบไร่ ได้กี่กิโลครับ
ตอนนั้นก็ ประมาณมันเพิ่ม
ครับ
ประมาณห้าอุ้มนี่แหละ
ห้าอุ้มห้าอุ้มเราก็ตีไปสักประมาณสัก หนึ่งหมื่นสองพัน กิโล
ครับ
หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลก็เท่ากับสิบสองตัน ตอนนั้นขายได้สิบเอ็ดบาทเหมือนกัน
ครับ
แล้วท่านได้กำไรทั้งหมดนะครับเป็นเงินก็ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน บาท นี่คือกำไรหลังจากใช้เวอร์แพลน
ครับ
หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน บาท ลบจากต้นทุนเมื่อกี้ ห้าหมื่นเก้าพันหกร้อย บาท เป็นกำไรทั้งสิ้นนะครับ เจ็ดหมื่นสองพันสี่ร้อย บาท ครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชม ดีใจเพราะว่ามีเวอร์แพลนดีใจเพราะว่ามี World Class Innovation บริษัทที่นำเวอร์แพลนดีๆมาให้ และนี่คือนะครับสิ่งที่ทำให้เห็นว่าลดต้นทุนกันเห็นเห็นกับเมื่อกี้นี้ ช่วงแรก ขาดทุนไปเป็น สามหมื่น กว่า ขนาดนี้ในหมู่บ้านนี่เป็นไงครับเขาพูดกันพี่วิศักดิ์
ครับเริ่มจะขยายแล้วครับเขาอยากติดต่อแล้ว
เริ่ม ติดต่อเข้ามาที่พี่วิศักดิ์ไปช่วยแล้ว
เอาไปช่วยแล้ว ครับเออเอาเอาตัวยานี้ไปไปเออไปช่วยเขาแล้ว
ไปช่วยเขาแล้ว อย่าไปช่วยเขาสิ
อืมเขาขายแล้วดิ
ขายขายสิ เราไปช่วยเขาแล้ว
เออ
แล้วลูกหลานกินอะไรอ่ะ
ก็ให้เขาไปช่วยดิให้ไปช่วยเขาเออ
อ๋อเขาไปช่วยไปช่วย นี่ก็บอกท่านผู้ฟังท่านผู้ชมไปผมพูดแล้วยังไม่เห็นแปลงนาของพี่วิศักดิ์เลย
ครับ อ่ะเดี๋ยวพาไปดู
มีมีนาจริงหรือเปล่าหรือมาโม
เดี๋ยวพาไปดู
มาโมความเป็นครอบครัวเป็นวัฒนธรรมไทยยั่งยืนเพราะเกษตรกรไทยมีสองของดีๆใช้คือเวอร์แพนและเวอร์แพนกัจจสารจาก World Class Innovation โดยผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนและวันนี้พี่วิศักดิ์จะพาผมไปชมแปลงนาพร้อมแล้วเรียนเชิญทุกท่านไปชมแปลงนาด้วยกันครับ